เงิน กู้ไปแปดแสนล้านบาท เอาไปแจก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  เลือกตั้งแพ้ยิ่งลักษณ์อีกเว้ย ดังนั้นเราจึงรู้ทันทีว่า เมื่อเป็นอย่างนี้ ยิ่งลักษณ์ก็เป็นนายกไม่ได้ละไม่บ่ได้โดนดอก ภาษาเราอ่ะเป็นบ่โดนดอก ภาษาไทยว่าเป็นไม่นานหรอก ปรากฏว่าเราก็ดูตลอดอ๋อ พอยิ่งลักษณ์เป็นได้ ห้าหกเดือน น้ำท่วมเว้ย น้ำท่วมแบบแปลกประหลาดที่สุดนะท่วมที่ดอนมาบนทุที่ที่ลูกมันเป็นอย่างหนึ่ง แปลกมาก เสร็จเรียบร้อยพอเป็นไปได้แปดเก้าเดือน มาแล้วคณะยึดอำนาจจะมาอีกแล้วเขาเรียกเสอ้ายดิ ม็อบเสอ้าย ม็อบเขาเรียกม็อบแช่แข็งมันจะมาล้มรัฐบาลอีกแล้วก็ปราบไป อยู่ได้พอได้สองปีกว่าถูกล้มจริงๆโดยคณะยึดอำนาจก็ก่อจลาจลขึ้นปิดบางกอกนอก ท่านก็ได้ข่าวทราบข่าวแล้ว ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ คือเข็มทิศบอกว่า เมืองไทยบ่สงบแล้วครับ บ่สงบแล้วเพราะคนยึดอำนาจตัวจริงนี่ตายไปก็บอกบ่ได้แหละบ่สงบแล้ว ไม่ต้องมีคนตายสักคนหนึ่งเนาะ ดังนั้นเหตุการณ์ตรงนี้ องค์การนานาชาติสหประชาชาติเขาจึงวิตกกังวล ทำไมต้องวิตกกังวล ก็เพราะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการลงทุน คนจะไป ไปเบิงเวียงจันทน์ เพิ่งก็นั่งบินเนาะนั่งเครื่องมาลงสุวรรณภูมิต่อไปเวียงจันทน์ จะไปเบิงย่างกุ้งก็ลง สุวรรณภูมิไปพม่าเมียนมาย่างกุ้งเพราะเมืองไทยสนามบินสุวรรณภูมิเป็นฮับคอยแจกแขกลูกค้าการท่องเที่ยวไปประเทศต่างๆแต่ว่าแปดปีมานี่มันปิดสนามบิน แปดปีมานี่มันยึดอำนาจเอาทหารไปคุมสนามบินคนก็ย่านเข้ามา พอมาเมืองไทย ลาวก็เงียบดิ เวียงจันทน์ก็เงียบ พม่าก็เงียบ ดังนั้นวันนี้คนจะไปเที่ยวเวียงจันทน์เขาบินตรงแล้วครับ เกิดสายการบินใหม่ๆลงเวียงจันทน์โดยตรงแล้วครับบินข้ามหัวไทยแล้ว เนาะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาลง เมืองไทยแล้ว การท่องเที่ยวเมืองไทยก็ตกลงไป พี่น้องครับ วันนี้ประเทศไทยเป็นผู้ผลิต รถยนต์รายใหญ่ที่สุดของเซาท์อีสต์เอเชีย แต่เมื่อนี้คนที่มาลงทุนผลิตรถยนต์มากที่สุดคือญี่ปุ่นหนีไปอยู่อินโดนีเซียแล้วครับ เห็นไหมครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ นักลงทุนญี่ปุ่นก็กระเทือน กระเทือนยังไงล่ะครับ นักลงทุนญี่ปุ่นเกาหัวแกะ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  กูจะทำยังไงวะ โรงงานผลิตรถยนต์มันไม่ใช่เอาคนไปผลิตเด้มันตั้งมันตั้งหุ่นยนต์เด้ มันลงทุนไปเป็นแสนล้านแล้วนี่ มันไม่ใช่ลงทุนเฉพาะโตโยต้า นิสสัน ยี่ห้อต่างๆมันลงหมด เมื่อมันลงหมดแล้วเกิดบ้านเมืองไม่สงบ กูจะทำยังไงเนี่ย ด้วยเหตุนี้เองแหละครับมันจึงเป็นผลสะเทือน มันไม่เหมือนแอฟริกา ไม่เหมือนอิรักแต่มันเป็น วิกฤตทางเศรษฐกิจ เอกสารอยู่ในมือผมนี้ จึงเป็นบทสรุป นะครับ ผมไม่อ่านทั้งหมดนะครับผมให้ท่านอ่าน ผมพิมพ์ให้ท่านแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกให้ท่านทราบว่า สิ่งที่เราพูดถึงวันนี้ เหมือนท่านเลขาธิการพูด มันไม่ได้จับเฉพาะนักการเมืองนะ จับชาวบ้านด้วยครับ จับประชาชนคนเสื้อแดงด้วย และรวมถึงจับลูกสสด้วยครับ เออแปลกแท้ พ่อประกาศจับพ่อพ่อไม่อยู่โตไป มันไปจับลูกครับ เอ๊ะมันแปลกแค่เนาะ แล้ว ข้อเท็จจริงปรากฏว่า มันทำจริงๆครับ จับมาหลายคนแล้วด้วย พ่อต้องไปรายงานตัว คุณยงยุทธ ติยไพรัตน์อดีตประธานรัฐสภา มันประกาศเรียกตัวทันทีครับเป็นสสเชียงราย เป็นคนสำคัญคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย พอประกาศเรียกจับคุณประยุทธ์ไม่ไปครับ มันไปจับลูกชายเลย ลูกชายคือใคร เล่นการเมืองหรือเปล่า เป็นประธานฟุตบอลครับ เชียงรายยูไนเต็ด เคยเคยได้ยินป่ะล่ะ เป็นเป็นสมาคมใหญ่นี่ครับเป็นเป็นทีมฟุตบอลใหญ่เชียงรายยูไนเต็ดไปจับลูกชายเพื่อนมา เอามาควบคุมอยู่สองวันพ่อก็โอ้ยทุกลูกทุกจับทำไมล่ะก็ไปย่างไปหาไปมอบตัวแล้วก็ปล่อยลูก นายสงวนพงษ์มณีสส จังหวัด เอ่อ ลำพูนก็คือกัน จับพ่อไม่ได้ไปจับลูกครับสงวนก็ไปมอบตัว สุนัยมันก็มาจับเนี่ย แต่ว่าผมนี่มันนกลูกกูไปอยู่แล้ว พอยึดอำนาจมึงมาจับกูโตแล้ว พอโตเสร็จมันจะไปจับลูกลูกกูก็โต <laughs> จับเมียโตนหมดแล้ว กูโตนหมดแล้วครับ ผมยกครอบครัวมาหมดแล้ว พี่น้องครับ ทั้งหมดนี้มีบันทึก อยู่ในหนังสือของแอมเนสตี้ นะครับ ท่านดูนะครับ เขาพาดหัวว่า ประเทศไทยกับการปรับทัศนคติ เมืองลาวเมื่อสามปีก่อนสามสิบปีก่อนเพิ่นเอิ้นว่าสัมมนา ไปสัมมนาที่ไหนล่ะเชียงขวาง ไปสัมมนาสัมมนาไปสัมมนามาไปร้อยกับสามสิบ สมัยนั้นการสัมมนาก็คือจับข้าราชการเนาะระบบเก่าไปคุยไปเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนไม่ได้ ไม่เป็นไรเปลี่ยนได้ก็กลับมาเปลี่ยนไม่ได้ก็อยู่เฝ้าเชียงขวางเลย เขาว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้เมืองไทยนี่มันจะเลียนแบบแล้วครับ แต่มันไม่ได้เรียกว่าสัมมนามันเรียกว่าปรับทัศนคติ จับไปแล้วก็ปิดหน้า ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน จับไปแล้ว ไม่บอกว่าใครชื่อไหนถูกจับบ้างไอ้รัฐมนตรีถูกจับเนี่ยมันปิดไม่ได้ไม่ต้องบอก แต่ว่าชาวบ้านนี่ไม่บอกชื่อครับ รายงานของแอมเนสตี้อันนี้ ชื่อว่าประเทศไทยการปรับทัศนคติหนึ่งร้อยวันภายใต้กฎอัยการศึก เขียนไว้ในหน้าที่ โอ้ หน้าหนึ่ง หน้าสองหน้าสาม หน้าสี่นะครับ หน้าสี่ มีคนถูกจับทั้งหมดหกร้อยหกสิบห้ารายครับ แบ่งแบ่งเป็น แนวร่วมนปชนะแนวร่วมต่อต้านเผด็จการแห่งชาติกับสสพรรคเพื่อไทยสามร้อยเก้าสิบห้าคนครับท่านดูนะหน้าสี่นะครับ เกี่ยวกับ คณะกรรมการประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขชื่อย่อกปปสหรือเรียกว่าม็อบนายสุเทพ มันบอกว่ามันเป็นกลางเนี่ยมันจับสองฝ่าย จับนปชด้วยจับสสพรรคเพื่อไทยด้วย แต่มันจับม็อบกปปส กับสสประชาธิปัตย์ห้าสิบเอ็ดคนครับ โอ้ ไอ้ที่ของกูจะไปจับมากที่ไหน เอ๊ะพรรคเพื่อไทยไม่ได้ชุมนุมนะครับตอนนั้นนั่นหรอครับ เราไม่ได้ชุมนุมเพิ่งมาชุมนุมตอนหลังเท่านั้นเองคนเสื้อแดงสสเพื่อไทยก็เพิ่งมาชุมนุมหลังจากที่ไอ้เทพมันชุมนุมมาหกเดือนแล้ว มันไม่เลิกสักทีมึงจะเอายังไงวะ ป้าแรกคนที่ชุมนุมก่อความเดือดร้อนปิดกรุงเทพเอาปืนมายิงผู้ยิงคนหลักฐานข่าวหกเดือนมีแต่พรรคประชาธิปัตย์กับสุเทพ ถูกจับรวมกันแค่ห้าสิบเอ็ดคนครับ ไอ้คนที่เขาได้ ชุมนุมด้วย เจอเข้าไปสามร้อยเก้าสิบห้าคนครับ ชาวบ้านนะครับ นักวิชาการนักเรียนผู้สื่อข่าวนักกิจกรรมเจอเข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนครับ แล้วก็จับกุมเด็กน้อยที่ไปชุมนุมกันไปชูสามนิ้วไปกินแซนด์วิช อันนั้นจับไปเจ็ดสิบแปดคนครับ รวมแล้ว หกร้อยหกสิบห้าคน เห็นไหมฮะ แล้วเขายังเขียนในรายงานนี้อีกนะครับ ว่า เนื่องจากมีการออกคำสั่งอย่างไม่เป็นทางการ ท่านดูพารากราฟสุดท้ายของหน้าสี่นะครับ เนื่องจากมีการออกคำสั่งอย่างไม่เป็นทางการจำนวนมากเพื่อให้บุคคลไปรายงานตัว และปัญหาในการยืนยันข้อมูลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นทางการและไม่มีการบันทึกข้อมูลไว้ ทำให้เชื่อว่าจำนวนบุคคลที่ได้รับคำสั่งให้ไปรายงานตัวต่อทหารน่าจะสูงกว่านี้มาก ในช่วงหลายสัปดาห์แรกหลังการรัฐประหารคสช.สั่งการให้บุคคลไปรายงานตัวต่อหน่วยงานทหารโดยมีการประกาศอย่างเปิดเผยโดยมักออกอากาศทางโทรทัศน์ อย่างไรก็ดี Amnesty International ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลที่ถูกสั่งให้ไปรายงานตัวผ่านช่องทางอื่นเช่นกัน นับแต่ยุติการประกาศอย่างเป็นทางการเชื่อว่ายังมีการสั่งการให้บุคคลอีกหลายสิบคนไปรายงานตัว โดยผ่านช่องทางที่ไม่เป็นทางการ แม้ว่าจะไม่สามารถยืนยันตัวเลขที่แน่นอนได้ตามข้อมูลของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ มีบุคคลกว่าเจ็ดร้อยคนที่ถูกสั่งให้ไปรายงานตัวต่อคสช.และถูกจับกุมนับแต่มีรัฐประหาร มันไม่มีบันทึก และการรายงานตัวมันไม่ได้ประกาศทีวีเสมอไปครับ อาจารย์พิษรู้จักไหมครับเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาขอโทษเด้อ ศีรษะหัวล้านนะครับ ใครหัวล้านในที่นี้ก็ขออภัยนะไม่ได้พาดพิงท่านนะครับ ไม่ได้พาดพิงที่อาจารย์ เออ คุณอาจารย์พิษเนี่ย เป็นนักจัดรายการอยู่ในรายการ Voice ที วี เป็นคนพูดจาคมมาก เป็นอาจารย์สอนในคณะรัฐศาสตร์จุฬา ถูกเรียกไปรายงานตัวครั้งแรกมีประกาศครับ แต่ครั้งที่สองโทรศัพท์อาจารย์มาพบหน่อยได้ไหม เออ แล้วเขาไม่ไปยังไง ไอ้คนที่เป็นทหารมีชื่อมีแท้ที่เคยเจอกันเชิญตัวมาคุยกันอีก อย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นบันทึกของแอมเนสตี้ได้มีการบันทึกว่า การรายงานต่างๆนั้นเขาไม่ได้ว่าคุณจะจับก็ทำตามกฎหมาย แล้วต้องระบุว่าชื่ออะไร ไปจองจำที่ไหน ข้อหาอะไรให้เขาพบทนายด้วย ไอ้นี่ไม่มีเลยครับ หลักฐานที่ชัดที่สุดที่หลุดออกมาได้คือน้องเปิ้ล คุณกิตสุดา ที่เมื่อกี้ที่ท่านเลขาธิการบอก วันนี้น้องเปิ้ลได้กลายเป็นข่าวใหญ่ของโลกไปแล้วว่า นายประยุทธ์จันทร์โอชาโกหก ปรากฏว่าจับเข้าไปครับ สิบกว่าวันไม่รู้อยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นหรือตาย ญาติของเขาจึงไปร้ององค์กรสิทธิมนุษยชนองค์กรสิทธิมนุษยชนใหญ่ของโลกมีสององค์กรนะครับอันหนึ่ง Amnesty International อีกอันหนึ่งคือ Human Rights Watch เขาก็กดดันเข้าไปว่าเฮ้ยมึงจับเขาอยู่ที่ไหน ไอ้ประยุทธ์จะอยู่ข้างบนกำลังยึดอำนาจอยู่ไม่รู้เรื่องกำลังเมา กินไวน์ยี่ห้อคอสชอยู่ มันก็ไม่รู้เรื่องอะไร ปรากฏว่าจริงเท็จเราก็ไม่รู้ว่ามันรู้หรือเปล่า อยู่ๆก็วันหนึ่งก็มีโฆษกออกมาบอกว่า น้องเปิ้ลไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่สบาย บ่เชื่อก็เบิ้งเด้อโทรทัศน์ไปดูดิเพิ่งเปิดโทรทัศน์น้องเปิ้ลก็น่ารักเนาะนั่งเออสบายดีค่ะ อันนี้กับแฟนหนูนะคะ หนูไม่อยากพบใครทั้งนั้นละค่ะเสื้อดำเสื้อแดงไม่อยากพบอยู่ที่นี่สบายแล้วค่ะ ทุกคนก็โอ้ไม่ไม่ไม่ตาย แล้วก็อยู่สบายดี มารู้ทีหลังมันจัดฉากหมดครับ มันจัดฉาก ในที่สุดก็เลยต้องปล่อยน้องเปิ้ล น้องคนนี้ก็น่าเก่งนะครับเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาเขาหนีออก หนีออกนอกประเทศไปอยู่ยุโรป แล้วก็เปิดเผยตัวเองว่า จริงๆจะไม่ได้พูดจริงเลยค่ะมันจับมันต่อยท้องฉันค่ะ มันจับฉันไปอยู่ในคุกปิดตาตั้งแต่วันแรกที่มันจับฉันที่ชลบุรี นั่งรถไปทหารคุมไปติดตาม แล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่เข้าใจว่าเป็นค่ายทหาร ทำไมรู้ว่าเป็นค่ายทหารล่ะ เสียงหัดทหารมันมีอยู่ครับหูมันได้ยินมันไม่ได้อุดหูมันปิดตา เอ๊ะปิดตาแล้วจะกินข้าวยังไงมันป้อนครับมันบริการอย่างดีครับ เออผู้สาวนี่ไปอยู่นี่ มีคนมาป้อนให้ใครป้อนล่ะไม่เห็นครับ ปิดตาอย่างที่ อ่ะแล้วเวลาอาบน้ำล่ะมันปิดตาไหมปิดคือเก่าครับ แล้วใครอาบให้ล่ะไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วใครถูตัวให้ล่ะก็มีมือมาถูแล้วครับ มีมือถูแล้วครับ แล้วตอนถูนี่ขอโทษมันก็ไม่ได้จำกัดนะว่าถูแค่ไหนนะ มันถูหมด ล่องก้นล่องมันถูหมด ผู้หญิงหรือผู้ชายอะสงสัยจะเป็นผู้หญิงค่ะถ้ามองมองไม่เห็นแต่มีเสียงผู้ชายอยู่ด้วยนะคะแถวนั้นอ้าว มันบอกว่านี่ไงบริการอย่างดี บริการอย่างนี้ประยุทธ์เอ้ยประยุทธ์ก็มีลูกสาวนะ ผมเนี่ยไม่อยากจะลาบรู้นักการเมืองเขามีวินัย เวลาด่ากันในสภาอภิปรายในสภาไม่เคยไปพูดถึงลูกถึงหลานเขาอยู่ข้างนอก